สวัสดีท่านผู้ชมท่านกับผมผาท่านกระชมช่องว่า Tomorrow กันเนอะซึ่งแน่นอนว่าเราอยู่ในเกมชื่อว่า Darkrise กันอีกเช่นเคย แม่เรียกว่าว่าติดลมเมื่อเกมนี้ ยังไม่ได้ขายของเลย เออแป๊บนึงนะผมขอขายของก่อนเออมันขายไงวะไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่พ่อค้าคนนี้นี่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  sell ขายไป เออเสียงผมอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะแต่ก็เออนะ คุณก็น่าจะเข้าใจผมอยู่แล้วมั้งนะ เข้าใจกันหน่อยนะ โอเคเอ่อขาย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  sell แล้วก็ไปหาแม่หญิง แม่นางคนสวย ลีลาลีลา personal นี่ไง personal เก็บตัวของอัญมณี มูไปให้หมด เอาไปลงกัน เออ นั่นแหละ มา วันนี้ เราจะทำ quest กัน ใช่แล้วก็ไปอีกสองด่านแล้วก็ ใช่แล้วก็จบ โอเคเอ่อผมต้องไปที่ Narrow Wood Narrow Wood อยู่ที่ไหน ผมจำไม่ได้แล้วอ๋อนี่ไงยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ด อ๋อ เกียร์นี่ผมเคยไปแล้ว ผมเคยไปแล้ว โอเค ผมลืม ลืมนิดนึง อาจจะลืมนิดนึง โอเค โหเจ็ดเจ็ดถึงเก้าร้อยเก้าเก้าเลยเหรอพี่ damage ปกติผมเท่าไหร่แล้ววะ มันได้เปลี่ยนดาบเลยด้วยวะ ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร ไหนอะไรอ่ะอืม collect ยี่สิบบาร์เรล อืมทำลายยี่สิบบาร์เรลใน อืมทำลายถัง เฮ้ย เก็บถังเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ทำลาย เอ้ย กูแปลมั่ว ผมซุย ผมบอกแล้วผมซุยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ย ผมก็น่าจะซุย เก็บเก็บเก็บ ชึบชึบกระโดดขึ้น กระโดด กระโดด เอ้ย มันมีด้านล่างอีกเหรออ่าผมขึ้นไปด้านบนก่อน ด้านบนมีอะไร ด้านบนมีถัง ถังให้ทำลายนี้ไม่ใช่ถังให้เก็บ ชึบ จะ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 นี่ไง นี่ไง ชึบชึบชึบอันนี้ฮะ โมฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย อะไร มันแตกหนอ แตกหนอ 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 ข้างล่างนี้ มีถ้ำ เข้าไปกัน เอ้ย โอ้โห อัศวินกระโดกทั้งนั้นเลย แกคิดว่าแกเก่งขนาดไหนกันฮะ อัศวินโง่ อันนี้ เฮือ อืม มา มา ถ้า ถ้าอยู่ ถ้ายืนอยู่กับผมได้นานอ่ะ ก็ ถ้าอยู่กับผมได้ยันจบก็มา ผมบอกว่าผมเก่ง เรียกว่าไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้วแบบแล้ว ไม่มีใครเก่งเท่าไม่ไม่ไม่หยอก หยอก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 ผมพูดไปเรื่อย เฮ้ยอ๋อโคกะโหลกมันฟื้นขึ้นมาใหม่ได้เนาะก็ ล้มอีกสักรอบเป็นไรไป ปุ๊บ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  ปุ้ง เรียบร้อยไป ผมไปดีกว่าก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามแล้วกูเลือดกูตะกี้ผมเห็นผมเห็นเลือดแบบมันค่อนข้างจะลดเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ การสู้กับไอ้นั่นอะ ไปไปลงล่างลงล่างฮึบระเบิด แล้วก็ใช้ท่าคิริโตะคุงเร็วกว่านี้ฮึบปุ๊บ ฮึบเออโอเคเออจะนี่ไงนี่ไง โอ้โหแบบว่าแค่ด่านนี้ด่านเดียวเวลผมขึ้นไปสองอะแต่ตอนแรกมันยี่สิบหกใช่ปะ เออแล้วตอนนี้ยี่สิบแปดแล้วยังไม่ผ่านด่านแรกชิบหาย น่าจริงนะ เอ้ยพอหนุ่มซามูไรคนนี้มาอีกแล้วโจะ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  พุจะอ่ามามาคิดว่าแกเก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ แก ฝึกไปเถอะยังไงยังไงยังไงคุณก็ไม่เก่งแล้วผมอยู่แล้ว ไปกันต่อ ฮึบเอ้ยโอ้พ่อหนุ่มคนนี้มาสองมาสองตัวเลยเหรอ ได้ดิได้ดิได้ดิน้อง ผมก็พร้อมสู้กับคุณได้เรื่อยๆผม ผมไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะว่าเขาให้ของดี เขาให้ของดีมาก ผมว่าจะดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่าผมแบบว่าค่อนข้างจะมีน้ำมูกนิดหน่อย ก็นะ เสียงอาจจะไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินก็ขออภัยอภัยโทษด้วยนะเอ้ยใช่ขอแบบ ประทานอภัยโทษอะไรวะ ขอโทษนะณที่นี้ด้วยเออ เริ่มไปเรื่อยละเริ่มไปเรื่อยละเริ่มไปเรื่อยละโอเคไปหารอยรอยจำได้ว่าอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมเป็นอัศวิน อ่าพ่อหนุ่มนี่พ่อหนุ่ม Report Beekeeper in Hill Town Hill Town ที่ไหน Hill Town ก็ที่นี่นี่วะ Beekeeper คือคนไหนกูจำไม่ได้ ใครวะอ๋อนี่ไงพ่อหนุ่มนี่ พ่อหนุ่มนี่ Food Return เอ้ยโอ้โหได้แบบว่า สองหมื่น Hey you could you help you help me เอ่อเอ้ยนายอยากจะช่วยฉันไหมอืม แน่นอนเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ่อ I lost my lolly lolly charter by losing in game. What the fuck is this? It's my tower used to be mine. Uh, sorry I cannot give you money. It's only your problem. นั่นนั่นมันปัญหาของมึง โอเค ไม่ใช่ ผม sorry ครับผม No ไม่เอ่อนั่นไม่ใช่จุดประเด็นหลัก Recently I found my granddad treasure map อะไรวะ เอ่อจะผม ผมรับแล้วกัน โอเค done เอ่อโรเบิร์ต Chase correct เอ่อ at locate เอ่อ fucking the band โอ้ย อืมคืออะไรวะ กูไม่เข้าใจ เอ้ย อันนี้ผมจะลองลองดูนะ สี่สิบหก นะ เกิดไม่พอไม่ไม่พร้อมก็ค่อยออกมาก็ได้ คือผมคนแบบว่าฉันจะชิวๆอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โหเนี่ยกิวพร้อมมาเจ็ด เรียบร้อยก็อัพเลย ข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างเป็น slash บวกเจ็ด นี่ ปึ๊บปึ๊บ ไปไป armor ตอนนี้บอกว่า active skill เออไม่ใช่ เฮ้ย สามารถอัปเกรดได้ อ้าว อัปเกรดได้ก็ skill นี้ดิ skill โกง นี่ skill โกงผมเลย แล้วก็ skill พุ่ง โอเค You don't have enough range อ่าคุณมีพื้นที่ไม่พอ Enough range what the fuck is what is range I don't know อืมโอเคอืมดูกางเกง สิบเก้า ยี่สิบหกบวกเลือดจำนวนมาก บ้าด่ะ มาดิ อันนี้มันบวกมานะเท่าไหร่มันบวกเลือดเน้นๆเลยฮะ กางเกงนี่เป็นกางเกงเก่าเนาะเออก็นี่ก็เลิน เรียนรู้เรียนรู้ มันผมต้องหาดาบที่มันบวกมานาร้อยยี่สิบอะ หรือจะกด auto แล้วให้มันเลือกให้เองเลยนะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไร ผมต้องการแบบว่า ดาบดีๆนิดนึง จะหมวกมานาให้ผมอะ อันนี้ armor เอ้ยยังไงร้อยยี่สิบสี่ อันนี้บวกกี่เข้า armor แล้วช่างหัวแม่ง มานา มานาตอนนี้จำเป็น สุดๆฉันก็ขายดาบที่เหลือนั่นแหละเออ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บผมเก็บไอ้ด้านให้ เก็บตัวส่วนของอะไรนะดาบ ของแม่หนูคนนั้นที่ให้ผมมาแล้วกัน เก็บไว้เป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆแบบว่าเอ้ยผมเคยทำ quest อะไรได้ดาบนี้มานะ เออเป็นดาบที่แบบว่าผมใช้แล้วค่อนข้างจะเก่ง Sell โอเค คุณลิล่าลิลา ผมขอเก็บของนะครับ personal personal วันนี้เก็บเก็บ เอ้ยมันสามารถรวมกันได้นี่หว่าเออทำไมผมไม่รวมมันวะ อันนี้รวมอันนี้รวมไม่ได้อันนี้รวมไม่ได้อันนี้รวมสอง อันนี้รวมไป เอารวมรวมไม่ได้เหรอเอา เอ้า อ๋อมันคนยาวแล้วประเภทกันเหรอ โอเค โอเคแล้วก็นี่ สามารถเก็บของได้แบบว่าสามช่องอะ เยอะนะไม่ใช่เล่นๆนะ นี่อุ้ยดาบนี่แบบสวิงนี่แบบฟึบฟึบอะ เรียกว่าโคตรแรง Goblin Camp ถ้าเกิดว่าผมได้ดาบนี้มาน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากหรือว่า light sword นี่ก็ดี ถ้าได้ light sword มานี่คือทุกอย่างแทบจะจบเลยอะ บอกว่าผมจะใช้แต่ดาบหน้าดาบ ดาบ light sword อะ ปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย damage คุณดู damage ที่ทำได้ก่อนหนึ่งพันน่ะตะกี้คุณเห็นไหมมันพุ่งแต่ถึงหนึ่งพันน่ะ แม่งโคตรโหด ฮึบมาดิมาดิอะไร อะไรอะไรแต่ว่าข้อเสียคือมันตีช้า อืมข้อเสียอย่างเดียวคือตีช้า ซึ่งดาบมันดาบมันก็ตีช้าเท่ากันบอกว่าหรือว่าอะไร ผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เพราะว่าผม ใช้ดาบมายังไม่ได้ครบเกือบทุกอันเลยฮะ ใช่ผมจะใช้ครบเกือบทุกอันได้ยังไงกันล่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา โอเคเมนูอาหารนะสักอย่าง เอ่อ pickaxe ระเบิดระเบิดกัมปนาต ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรอะไรหมาโง่มานี่ นี่ไงนี่ไงน้องน้องเก่งเหรอ เก่งเหรอวะ เก่งกันได้กันเชียว เอ้ยโอ้โหสำเนียง สำเนียงค่อนข้างจะออกแต่ว่าผมไม่ใช่คนแถวแถบนั้นนะ แต่สำเนียงออกได้ยังไงก็ไม่รู้ผมค่อนข้างจะงงพอสมควรเลยแหละ สงสัยดูอะไรพวกนั้นบ่อย ชุบชุบชุบปุ๊บปุ๊บเป่า ปุ๊บปุ๊บ มาเน่มาเน่มาเด้มาเด้ ดิน้องมาดิมาดิน้อง ปึ๊บปุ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 ๊บเอ้ยได้ ระดับ S ไม่ใช่ระดับ epic เออ ถุงมือระดับ epic ถุงมือนี้จะทำให้ผม ตีแรงขึ้นแน่ๆ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มเลือดแท่งหัวแม่ม เลือดแค่นี้ผมมีเลือดเยอะอยู่ละ แม่แทบจะห้าพันละ แบบว่าแบบว่าเลือดผมนี่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยแหละมา มา มา เร็วกว่านี้ พุทธเจ้าเอ้ยหมูขนมหมูขนมนี้โผล่บ่อยนะ ขนมนี้แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แกแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ขอถามหน่อยสิ ชึบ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 เก็บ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 ของอะไรพวกนี้มีให้เก็บ เก็บให้หมด เอ้ยเหลือ โอเคเอ่อดาบระดับ ล่าง ใช่ดาบระดับล่าง เอ่อแล้วนี่ล่างนี้ทำอะไรได้นะ ช่างของมันแล้วกันพุทธเจ้ามามาเอา ปึ้ง เอ้ยหมาป่าหมาป่าเหรอหมาป่าเราเฮ้ยอันนี้จ่าฝูงนะอันนี้จ่าฝูงผมจำได้แม่งเลือดเยอะจัด แต่ กาก จ่าฝูงก็กากเหมือนเดิมอะ ไม่มีใครเก่งกว่าผมหรอกเว้ยคุณ สู้ไปเถอะยังไงคุณก็ไม่เก่งกว่าผมอยู่แล้วเอ้ยเลือดผมห้าพันหนึ่งอะนะ มันเพิ่มได้ยังไงวะ ข้างล่างมีกล่อง ผมจะเก็บกล่องยังไง ผมจะเก็บกล่องยังไง เอ้ยโย่เอ่อ จะเก็บกล่องนั่นยังไงกันนะ มันลงไปด้านล่างอะวะ เอาเฮ้ยน้องมันไม่มีผมลงข้างล่างก็ช่างหัวมาแล้วกันนะ ถือว่ากล่องนั้น เอาไว้ให้นักผจญภัยคนอื่นซึ่งมันก็มีอยู่มันไม่มีกูคนเดียวอะกูไม่รู้อะ เก็บไง ชึบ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  โอเค อ่าเก็บ เฮ้ยโอ้โห ชึบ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  มามาน้องมาดิน้อง น้องน้องเก่งอะไรขนาดนั้นนะ สุดยอดครับผม ผมเนี่ยเก่งสุดละเจาะ เจาะคุณอาจจะได้ยินเห็นผมโม้บ่อยนี่ผมไม่ได้โม้เล่นๆนะผมเก่งจริง ไม่หรอกผมผมก็โม้เล่นๆนั่นแหละ แต่มันดันเก่งจริงซะได้ ไม่ ไม่น่าเลย พุทธ มานี่ ไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ มา มา อึ๊บอุ้ย โอ้โห นักเวทเหรอ นักเวทเหรอ เราจัดการนักเวทก่อน อันดับแรก แล้ว แล้วเราอะไรอะ ฮะอุ้ย สมุด สมุดเล่มม่วงนะครับผม ถามว่าดีไหม โรเบิร์ตเชส หรือว่าโรเบิร์ตเชสคือตะกี้วะ ไอ้เอ่อเชสที่มันอยู่ใต้สะพานอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันลงไปเก็บยังไง เพราะผมทำไม่เป็น ผมว่าไม่น่าใช่ ผมว่าโรเบิร์ต โรเบิร์ตไม่น่าจะเก็บเหยียบแบบอะไรแบบนั้นไว้ใต้สะพานแน่นอน หรือมันร่วงวะ ช่างหัวมัน เพราะว่ามันก็แค่บอกว่าเอ่อ location silver keep ในสถานที่เอ่อ สีน้ำเงินเก็บคืออะไรวะ silver keep ไม่เลยมันถ้าเกิดแปลตรงตัวเป็นสีน้ำเงินเก็บ เก็บสีน้ำเงิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่แปลตรงตัวมันแปลว่าอะไรได้วะกูจำ ไม่รู้ครับผม ผมยังคนเก่งอังกฤษมากมั้ง แม่ ไปเรียนแต่ละวันได้ได้อะไรบ้างครับผมเนี่ย โอเคอืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ย inventory full แล้วเหรอ learn ก่อน learn โอเค ผมว่าผมต้องซื้อหมื่นหนึ่งแล้วอะ ไม่ inventory มัน full อะไม่งั้นแบบว่า หรือไม่ก็ขายของที่มันบอกว่าไม่มีไม่มีเกรดอะ เกรดต่ำๆอะไรมานะเออ inventory full แล้วผมต้องทิ้งของไม่มีเกรด ทิ้ง ทิ้ง เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย ฟิตเหรอ ทิ้ง ดาบกากาก โล่กากถุงมือกากาก โอเค ปึ้ง โอเค อ่า เล็กนะผมนะผมไปสถานีต่อไปคือผมคือเล็ก กลับมายูเท้าดิ ขายของก่อนอันดับแรก อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เปรียบเทียบกับ เกาะผมณปัจจุบันคือ Defense สามสิบเจ็ด อันนี้ Defense สี่สิบแปด ก็มาเอามาแทน ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกก็แค่เอามาแทนเฉยๆแหละ มันสีม่วงเห็นมันสีม่วงก็เลยเอามาแทน เอ้ย โอ้โห critical damage กับ heal regeneration นะผม armor ไม่ ผมต้องการ heal generation อย่างมาก ดูดิมันมีแบบว่า heal generation อ่ะ เออ มันเพิ่มเลือดผมอ่ะ เวลาผมแบบใกล้ตายแล้วอ่ะ อืม เพิ่มเลือดเยอะนะ ไม่ใช่เยอะน้อยเนาะ สำหรับ part นี้ก็ <laughs> เอาไว้เป็นเท่านี้กันนะผม เราเล่นสองด่านพอเนาะเออต่อเกมเออมันเหลือกี่ด่านวะไปดูดูปั๊บ โอ้ มันแบบว่า โอ้โห น่าจะมีหลาย อี พี นะผมอ่ะ เรียกได้ว่าเกมนี้อยู่กันยาวๆผม ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าด่านไหนมันจบเร็วไปเนี่ย เดี๋ยวผมเพิ่มให้เป็นสาม แต่ว่านี่มันน่าจะจบนานไปหน่อยนึง ใช่ คลิปมันน่าจะยาวแล้วแหละ ซึ่งนี่ก็ถึงเวลาพอสมควรแล้วผม เพราะว่าแบตโทรศัพท์กูใกล้จะหมดแล้วด้วย โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบก็ขอบคุณนะผมที่ดูมาถึงตอนนี้ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ Tomorrow ครับผม บ๊ายบาย